สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีวัวหลายตัวก็มีวัวเลือดร้อยนะครับ
คอก
เดี๋ยวทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนวัดแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไร
ก็ชื่อวัฒนพงศ์ครับ
ครับผม
ก็
อ่ะตรงนี้บ้านอะไรครับนวัดตรง
ตรงนี้เป็นบ้านบุทม
บ้านบุทม
หมู่สิบหกตำบลจารพัฒน์ศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ
อ๋อ ครับผม อ่าเห็นวัวนี่เยอะพอสมควรนวัดเลี้ยงกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่สิบตัวครับ
สิบตัวใช่ไหมครับ
อ่าทั้งหมดสิบตัวครับ
อ๋อเป็นวัวพันธุ์อะไรบ้างครับผม
ก็มีไทยกลาง
ไทยกลาง
อ่าไทยกลางแล้วก็ลูกผสมบาร์มันแล้วก็ชาโลเล่ก็มี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีบีฟมาสเตอร์
บิบัตเตอร์โอ้โห
แล้วก็มีวัวเลือดร้อยหนึ่งตัวเอาไปทำ ไอ วี เอฟ กับสยามเวทเทจมา
โอ้โหมีเลือดร้อยด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับ เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ใช่ไหมครับครับผมนวัดช่วยให้ข้อมูลในการซื้อวัวหน่อยครับสำหรับมือใหม่ว่าเราควรจะมีวิธีการซื้อแบบไหนยังไงครับ
อ่าก็ถ้ามือใหม่นะ
ครับ
ผมแนะนำแนะนำก็คือแม่ลูกอ่ายกตัวอย่างอย่างของผมนะ
แม่ลูก ครับ
อย่างตัวนี้ผมซื้อมาก็ลูกติดมาลูกสามเดือน
อืมครับผม
ตัวนี้นะลูกติดมา
ครับ
อ่าแล้วก็ไอตัวที่บอกว่าเป็นลายด่างๆนะลูกมัน
อ๋อเหมือนแฟนซีใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่ายังไม่ท้อง
อืม
ลูกมันนะนะและไอตัวนี้
ครับ
ลูกมันก็คือตัวที่ว่าท้องอ่าออฟฟอร์ดห้าเดือน
อ๋อครับ
อ่าฮะ
ตัวสวยๆเลยนะ
ตัวนั้นตอนตอนตัวนี้ตอนซื้อมาลูกมันก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนจะสี่เดือนอ่าเหมือนกัน
สวยๆเลยครับ อืมครับเขาส่งลูกสวยด้วย
อ่าก็แนะนำเด็กใหม่เอ้ยอ่าคนที่
มือใหม่เนาะ
มือใหม่
ครับ
ก็แนะนำแม่ลูกหรือไม่ก็วัวท้อง
แม่ลูก วัวท้อง
วัวท้องท้องจริงๆนะไม่ใช่ว่าท้องแล้วไม่ได้ยืนยันตรวจ
ต้องอ๋อต้องประกันท้องเลย
อ่ามีคลิปอ่าต้องประกันท้องเลย
ใช่ไหมครับนวัดอืม
อ่าแล้วก็สมมติถ้าเกิดใครชอบวัวที่สวยขึ้นมาหน่อยราคาอาจจะต่ำหน่อยก็เป็นวัวแบบหย่านม
ครับ อ๋อหย่านมครับ
อ่า ถ้าถ้าในมุมของผมไม่แนะนำวัวที่อ่าครบครบสองปี
ครบสองปี
คือตรงนั้นอ่ะ หรือไม่ก็สักสองปีหน่อยๆวัวสาวผมไม่แนะนำนะมันเสี่ยงครับ
วัวสาวเหรอครับ อืมเพราะเพราะอะไรครับนวัดถึงว่า
ผมว่าบางทีเขาอาจจะเคยผสมแล้วไม่ติด
อ๋อคือมีปัญหาเรื่องการผสมติด
อ่าเออมีปัญหาหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่า
อาจจะเป็นหมันใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นหมันหรือเปล่ามันต้องวัดดวงเอาครับอ่าก็
อืม ก็เสี่ยงนิดนึง
ใช่ก็แนะนำวัวเด็ก
อืมครับ วัวเด็ก
อ่าแล้วก็วัวท้องแล้วก็วัวแม่ลูกอ่าสามอย่างประมาณนี้
ไม่ควร อ๋อ ก็คือถ้าจะซื้อคือเป็นวัวท้องประกันท้อง
ครับ
อ่าวัวแม่ลูก
ครับ
อ่าวัวแม่ลูกแล้วก็
วัวเด็ก
วัวเด็ก
ยานม
หย่านมอืมครับหย่านม
อ่ายานม อ่าถ้าวัวพวกสองปีขึ้นมาแล้วนี่ผมไม่ไม่แนะนำ
อ่า ครับ
เสี่ยงแน่นอนครับ
ถ้า เดี๋ยวถ้าได้มาเกิดเป็นหมันอย่างนี้ก็โอ้โหเสียเลี้ยงเหมือนเลี้ยงฟรีฮะให้อาหารฟรี
หมันแน่นอน ใช่ ยิ่ง ยิ่งมือใหม่เนี่ยไปเห็นวัวสวยๆนะประมาณสองปีนี้อ้วนปักเลย
ครับ
หมัน
เป็นหมัน
หมัน
อ๋อนะครับ
<laughs> เสี่ยงมากครับ เพราะว่าในห้อยบอกท้องท้องแน่นอนผสมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่รับประกันให้เรา
ไม่รับประกัน
อ่าแค่บอกว่า
ก็เสี่ยง
ผสมใกล้ผ่านรอบอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อครับ
อ่า
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับนวัดนะครับที่
ครับ
มาให้ถ่ายนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ
<laughs>
พี่น้องที่เลี้ยงวัวนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณนวัดมากนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ